สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนิเคอินะคะทุกคนค่ะเช้าบ่ายวันที่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะทุกคน มาดูค่ะทุกคนค่ะมาดูวันที่ สิบก่อนนะคะเราค่อยไปดูวันที่สิบสามนะคะทุกคนค่ะ วันที่สิบนะคะทุกคนจะให้เด่นรอบเช้าสองและหนึ่งเด่นรอบบ่ายสามและสองนะคะทุกคนค่ะ รอบเช้านะคะบนมาศูนย์ ศูนย์ สามล่างสี่ สามนะคะทุกคน มาเข้าสามของรอบบ่ายหมดเลยนะคะรอบเช้าหลุดนะคะทุกคน รอบบ่ายนะคะจะให้เด่นสามและสองบนมาแปดหนึ่งหนึ่งล่างสามห้าทุกคนค่ะมาเข้าเลขเบิ้ล ประจำวันหนึ่งหนึ่งของรอบเช้านะคะพี่น้องได้บ่จ้า บางท่านก็น่าจะได้บางท่านก็น่าจะหลุดเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะคะสามมาแต่ว่าคู่สามห้าใจไม่ได้จับให้นะคะทุกคนค่ะ มาค่ะทุกคนลุ้นต่อวันที่สิบเอ็ดนะคะ วันที่สิบเอ็ดก็ขอให้ทุกท่านวันที่สิบสามวันนี้พี่น้องใจพูดผิดนะคะก็ขอให้ทุกท่านเฮงปังๆนะคะชอบคู่ไหนก็ขอให้เข้าทุกคู่นะคะทุกคนเรามาดูค่ะวันที่สิบสามเด่นรอบเช้าอยู่ที่เก้าและแปดค่ะทุกคนเก้านะคะเก้าเจ็ด เก้าหก เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าศูนย์ค่ะแปดนะคะทุกคนแปดเก้า แปดเจ็ด แปดหก แปดสอง แปดศูนย์ แปดสามนะคะทุกคนค่ะมาดูรอบบ่ายนะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่เจ็ดและหกค่ะทุกคนเจ็ดนะคะเจ็ดเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้านะคะทุกคนหกนะคะหกเจ็ด หกเก้า หกแปด หกสอง หกห้า หกหนึ่งนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะทุกคนเรามาดูนะคะ คู่ตัวเด่นนะคะทุกคนค่ะ เก้าแปดเจ็ดหกนะคะสำหรับคู่ตัวเด่นเหมือนเดิมนะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะถ้าใครไม่ชอบก็รอดูท้ายคลิปนะคะจะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้เหลือรอบละ สี่คู่นะคะสูตรนี้คือสูตรเด่นวิ่งลูดนะคะเจาะเด่นทุกแต่ละรอบแยกกันนะคะทุกคน ถ้าไม่ชอบเลยจริงๆนะคะก็ให้ทุกคนตามเฉพาะเลขเด่นประจำวันได้เลยจะให้ท้ายคลิป วันละสองตัวเท่านั้นนะคะสำหรับสายวิ่งสายลูดนะคะทุกคนมาดูคู่ตัวเด่นนะคะ เก้า แปด เจ็ด หกค่ะ เก้า เจ็ด เก้า หกนะคะแปดก็แปดเก้า แปดเจ็ด แปดหกนะคะทุกคนเจ็ดค่ะเจ็ดเก้า เจ็ดแปดนะคะหกก็หกเจ็ด หกเก้า หกแปดนะคะทุกคนค่ะ เรามาดูเลขเด่นประจำวันจันทร์นะคะอยู่ที่เลขสองและเลขเจ็ดเบิ้ลประจำวันคือสอง สองและเจ็ด เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะเลขสองและเลขเจ็ดสามารถวิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบแล้วแต่ เอฟ ซี ทุกท่านจะชอบนะคะมาดูนะคะคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะทุกคนเก้ากับแปดรอบเช้าค่ะเก้า สอง เก้า เจ็ด ติดคู่ตัวเด่นเก้า เจ็ดพี่น้อง แปดนะคะแปด สอง แปด เจ็ด ติดคู่ตัวเด่นแปด เจ็ดนะคะเจ็ดค่ะเจ็ด สอง เจ็ด เจ็ดค่ะทุกคนติดเลขเด่นประจำวันกับเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคนเดี๋ยวจะมาเด้อพี่น้องเด้อหกนะคะหก สอง หก เจ็ด ติดคู่ตัวเด่นหก เจ็ดกับหก หก เจ็ดนะคะทุกคนค่ะประมาณนี้นะคะพี่น้อง มักกะตามค่ะพี่น้องบ่มักกะพานให้เกานะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะทุกคนและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะโชคๆมันๆจ้ะพี่น้องสวัสดีค่ะ